สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับใครที่สนใจเป็นตัวแทนนะคะ เปิดบิล 990 บาท ไม่ต้องสต็อกสินค้า อยู่ที่ไหนก็ทำงานได้นะคะ และที่สำคัญเลยมินบอกเลยนะทำตลาดได้มากกว่า 56 ประเทศทั่วโลก ตัวนี้เป็นทรีทเมนต์ฟันขาวค่ะ เป็นตัวช่วยที่ทำให้ฟันคุณขาว สว่างกระจ่างใส โดยที่ไม่ต้องไปฟอกฟัน ไม่ต้องไปขูดหินปูนนะคะ เด็กตั้งแต่ 2 ขวบใช้ได้ แล้วก็ไม่มีสารที่ทำให้เกิดฟองให้แสบปากเลยนะคะ หลักการหาเงินของมันก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงคุณเปิดบิลตัวนี้นะคะ 990 บาทค่ะ คุณจะได้รับทันทีเลยค่ะ สินค้า 2 ชิ้นไปใช้ฟรี ได้เข้ากลุ่มไลน์ฟรีนะคะ ได้เข้าเรียนรู้ออนไลน์ฟรีตลอดชีวิตนะคะ แบบบุฟเฟ่จับมือทำจนกว่าจะเป็น แล้วเงินมันจะเข้ายังไงล่ะคะ คุณจะได้ Website ค่ะ แล้วก็รหัสของตัวเองนะคะ เพื่อที่เข้าไปสั่งซื้อค่ะ แล้วก็กรอกข้อมูลตามนี้เลยนะคะ กรอกข้อมูล ตัดบัตรเครดิต ตัดเงินนะคะ คุณเพียงหน้าที่เก็บเงินลูกค้ามานะคะ พอตัดบัตรตัดเงินเสร็จปุ๊บ บริษัทก็จะทำการจัดส่งฟรีให้ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ หรือใครที่อยู่ต่างจังหวัด คุณก็เพียงใช้แอปนี้ค่ะ แอปมีคอมเมิร์ซค่ะ แอปมีคอมเมิร์ซนะคะ เป็นแอปพลิเคชันที่ทันสมัยที่สุดในโลกเลยค่ะ เป็นแอปที่สามารถทำการตลาดได้ 56 ประเทศ คุณก็จะมี shop มีร้านค้าของคุณ คุณกดบวกแบบนี้ใช่ไหมคะ กดบวกเสร็จปุ๊บนะคะ แล้วคุณนะคะก็สามารถ create ได้ว่าคุณจะขายสินค้าตัวไหน สินค้าแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ คุณเลือกสินค้าเสร็จ คุณก็จะได้ลิงก์หน้าตาแบบนี้ค่ะ ที่เป็นลิงก์ของคุณเอง คุณแปะไว้ทำการตลาดทิ้งไว้ หรือส่งให้ลูกค้าของคุณสั่งซื้อเอง คุณก็แค่มีหน้าที่รอรับค่าคอมมิชชั่นสวยๆได้เลยค่ะ ในยุคแบบนี้เศรษฐกิจแบบนี้ มินก็อยากจะช่วยคนไทย มาสมัครตัวแทนออนไลน์ด้วยกันนะคะ คนไม่เคยทำก็ทำได้ คนที่ทำแล้วแล้วไม่ปังก็มาทำได้ คนที่มีงานทำอยู่แล้วก็สามารถมีอาชีพเสริมทำได้นะคะ ก็อยากให้คนไทยทุกคนเก่งออนไลน์ 990 บาทเท่านั้น สนใจพิมพ์ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาในไลน์นี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย คุณไม่ขายคนอื่นก็ขายนะ บ๊ายบาย